ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ สุดท้ายแล้ว มันจะคลี่คลายไปในทิศทางใด โปรดทำจิตให้นิ่งสักครู่ แล้วเลือกไพ่ใบที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ใบที่หนึ่ง ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ สุดท้ายแล้ว มันจะคลี่คลายโดยที่มันได้มาถึงจุดสิ้นสุด จุดแตกหัก จุดที่ต้องสูญเสียไป จุดที่เกินจะยื้อไว้ หรือมาถึงจุดที่ต้องยุบหรือเลิกกิจการ หรือถึงจุดที่ต้องถอยออกมา หรือลาออกจากงาน หรือความรักที่ต้องเลิกลาหย่าร้าง ใบที่สอง ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ สุดท้ายแล้ว มันจะคลี่คลายโดยมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า หรือคุณจะมีชัยชนะเหนือคู่แข่ง หรือการงานราบรื่น หรือจะมีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาสนับสนุน หรือจะได้ดังที่หวังไว้ ได้โชคช่วย ใบที่สาม ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ สุดท้ายแล้ว มันจะคลี่คลาย โดยที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยก่อนจะสำเร็จ หรือเจอแต่ความไม่สะดวกไม่ราบรื่น ต้องยืนหยัดอดทนอีกนิด แล้วจะสำเร็จ หรือพบความยากลำบาก หนทางขรุขระกว่าจะถึงเป้าหมาย หรือใช้ความเข้มแข็ง จริงจัง และความมั่นใจในตัวเอง จึงจะผ่านไปได้ ความรักต้องหมั่นตื้อ จึงจะชนะคู่แข่ง